สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการระบุข้อคิดที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูมาตรฐานและตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ สำหรับมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะก็คือท 5.1 ป 3/1 ระบุข้อคิดที่ได้จากการอ่านวรรณกรรม เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เรามาดูความหมายของการระบุข้อคิดจากการอ่านนะคะ การระบุข้อคิดจากการอ่านก็คือการบอกข้อคิดหรือคติสอนใจจากเรื่องที่อ่านว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วนำข้อคิดนั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เรามาดูหลักการระบุข้อคิดจากการอ่านกันนะคะ ก็จะมีหลักการดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 อ่านเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ 2. ทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง และ 3. จับใจความสำคัญที่ผู้เขียนต้องการให้ข้อคิดกับผู้อ่านนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างการบอกข้อคิดจากการอ่านนิทานสักเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องหมาป่ากับลูกแกะนะคะ ซึ่งเด็กๆก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆอ่านนิทานเรื่องนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะกันเลยดีกว่าค่ะ หมาป่าตัวหนึ่งเดินมาที่ลำธาร เห็นลูกแกะตัวหนึ่งก้มดื่มน้ำอยู่ปลายลำธาร ก็คิดจะจับกินเป็นอาหาร จึงแกล้งโมโหตวาดหาเรื่องว่า น้อยแน่ เจ้าลูกแกะ เจ้ากล้าดียังไง ถึงเดินลงไปกวนน้ำให้ขุ่น จนข้าดื่มไม่ได้แล้ว ลูกแกะตัวสั่นตอบด้วยความหวาดกลัวว่า คงไม่ใช่ข้าหรอก เพราะข้าดื่มน้ำอยู่ที่ปลายลำธาร จะไปทำให้น้ำขุ่นได้ไง หมาป่ารู้สึกเสียหน้า แต่ก็ยังพานต่ออีกว่า ถึงแม้เจ้าไม่ได้ทำเรื่องนี้ แต่เมื่อ6 เดือนก่อนข้ารู้นะ ว่าเจ้าพูดถึงข้าเสียเสียหายหาย ลูกแกะรีบบอก แต่ตอนนั้นข้ายังไม่ได้เกิดเลยด้วยซ้ำ หมาป่าเจ้าเล่ห์นิสัยพาลยังไม่ยอมลดละ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆ ที่พูดให้ร้ายข้า เพราะฉะนั้นเจ้าจะต้องชดใช้แทนพ่อของเจ้า หมาป่าพูดจบก็กระโจนเข้าขย้ำลูกแกะผู้น่าสงสารทันที เรื่องหมาป่ากับลูกแกะก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูว่าข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆลองคิดกันก่อนนะคะว่าข้อคิดจากนิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะจะมีอะไรได้บ้างคะคุณครูให้เวลาคิด 3 วินาที คิดออกแล้วใช่ไหมคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ว่าตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่านะคะดูซิว่าจะมีข้อไหนบ้างที่ตรงกับที่เด็กๆคิดไว้ อันดับแรกเลยข้อแรกนะคะ เราควรทำแต่ความเจริญ อย่าเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็หมายถึงเจ้าหมาป่าใช่ไหมคะที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ก็เป็นข้อคิดว่าเราอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองนะคะ ควรทำแต่ความดีความเจริญนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ผู้ที่มีนิสัยพาลย่อมหาเหตุที่จะพาลผู้ที่ไม่มีความผิดให้จงได้ ดังนั้นเราไม่ควรคบคนพาลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็กล่าวถึงนิสัยของเจ้าหมาป่าเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเปรียบเสมือนคนที่มีนิสัยพาลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปคบกับคนพาลนั่นเอง ต่อไปค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว พูดคุยต่อรองกับคนพาล อันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเราเห็นคนไหนเป็นคนพาลเราก็หลีกซะนะคะเด็กๆ อย่าเข้าไปพูดคุยกับคนพาล เพราะอาจจะทำให้เราได้รับความเดือดร้อนได้นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียวโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนลูกแกะใช่ไหมคะ จากในเนื้อเรื่องนี่ก็จะไปตัวเดียวนะคะ ก็เด็กๆก็ควรจะไปกับผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นะคะ เพื่อจะได้ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้รับอันตรายต่างๆนะคะ คราวนี้เด็กๆมาชวนคิดกันนะคะ เรามาดูว่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมเนี่ยมีข้อคิดอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องที่เราจะมาชวนคิดกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่นักเรียนเรียนมาทั้งหมดแล้วนะคะ อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำนั่นเองนะคะ เด็กๆลองทบทวนนึกย้อนไปดูนะคะว่านิทานแต่ละเรื่องที่คุณครูนำมาเสนอวันนี้ มีเนื้อเรื่องว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ข้อคิดกันนะคะ ว่าแต่ละเรื่องมีข้อคิดอะไรแฝงอยู่นะคะ ซึ่งข้อคิดเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองค่ะ เรามาดูเรื่องกระต่ายตื่นตูมกันก่อนนะคะเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่านิทานเรื่องนี้เนื้อเรื่องโดยสรุปเป็นยังไงกันบ้าง ใช่แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จะมีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ นอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล แล้วก็มีลูกตาลหล่นตุ้มลงมาแล้วเขาก็ตกใจ ตกใจแล้วก็วิ่งหนีเลย เพราะคิดว่าฟ้าถล่มใช่ไหมคะ ในขณะที่วิ่งไปก็พูดไปนะคะ ก็สัตว์ตัวอื่นๆเห็นเนี่ยก็วิ่งตามไปด้วยนะคะ วิ่งไปบางตัวก็ไปชนต้นไม้ขาหักแขนหัก บางตัวก็ตกเหวตายนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับ ราชสีห์นะคะ เจ้าราชสีห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าป่านะคะ ก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนมีอะไรหรือ ลองบอกข้ามาซิสัตว์ต่างๆเนี่ยจะกลัวอำนาจของราชสีห์นะคะ ก็จะหยุดนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฟ้าถล่มแต่ว่าราชสีห์เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะคะ ก็บอกว่าไหนลองพาข้าไปดูซิว่าเสียงที่ฟ้าถล่มมันดังมาจากตรงไหน พวกสัตว์ต่างๆก็พาราชสีห์ไปดูนะคะที่ เสียงดังขึ้นมานะคะ ก็เมื่อไปถึงเจ้าราชสีห์ก็วิเคราะห์ดูว่าตรงนั้นก็จะมีต้นตาลอยู่ เขาก็เลยคิดได้เลยว่า ลูกตาลหล่นลงมาแน่ๆเลย เจ้ากระต่ายก็เลยตกใจคิดว่าฟ้าถล่มก็เลยวิ่งกันไปเลยนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องย่อโดยประมาณแบบนี้ใช่ไหมคะคราวนี้เราลองมาดูซิว่าข้อคิดจากเรื่องนี้มีอะไรบ้าง เด็กๆคิดออกแล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่คุณครูนำเสนอกันนะคะ ว่าตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า นี่ ข้อแรกเลยค่ะ เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรมีสติค่ะ อันนี้เปรียบเสมือนเจ้ากระต่ายใช่ไหมคะ เมื่อลูกตาลหล่นลงมา ก็ตกใจวิ่งเลยนะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นยังไงคะ ต้องมีสติก่อนนะคะ ต้องดูให้รอบคอบก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อย่างนี้นะคะ ข้อคิดก็คือว่าเราควรจะเป็นยังไงคะ มีสตินั่นเองนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2อย่าตื่นตกใจโวยวายเชื่อข่าวลือจากผู้อื่นโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน ข้อนี้ก็เปรียบกับเหมือน สัตว์ตัวอื่นๆใช่ไหมคะลูกที่วิ่งตามเจ้ากระต่ายไปโดยที่เหมือนกับเป็นการเชื่อข่าวลือใช่ไหมคะไม่ได้คิดพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่าเป็นไปได้ไหมเห็นเพื่อนวิ่งเราก็วิ่งตามไปด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เราจะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะคะว่าเชื่อถือได้หรือไม่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เราควรรู้จักใช้สติปัญญาคิดพิจารณาให้รอบคอบ จะทำให้เราสามารถค้นพบสาเหตุของปัญหาได้ ข้อคิดข้อนี้ก็เปรียบเหมือนราชสีห์ใช่ไหมคะที่เป็นผู้มีปัญญานะคะ คิดพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็สุดท้ายเขาก็พบปัญหาพบสาเหตุของปัญหานั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนิทานเรื่องต่อไปกันเลย นิทานเรื่องต่อไปก็คือเรื่องกระต่ายแหย่เสือนั่นเองเด็กๆนึกย้อนทบทวนดูนะคะว่าเรื่องกระต่ายแหย่เสือเนื้อเรื่องว่าอย่างไรแล้ว คุณครูให้พวกเราคิดทบทวนเองนะคะลองคิดดูสิคะว่าเรื่องกระต่ายแหย่เสือมีข้อคิดอะไรบ้าง คิดออกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูที่คุณครูนำเสนอกันนะคะว่าตรงกับที่เราคิดหรือเปล่านะคะ นี่แน่ข้อแรกเลย บอกว่าแม้จะเป็นผู้ที่มีกำลังหรือมีอำนาจมาก หากโมโหจนขาดสติ ก็สามารถพลาดท่าให้แก่ผู้ที่อ่อนแอกว่าหรือด้อยกว่าได้ ดังนั้นเราควรมีสติจากเนื้อเรื่องเนี่ยผู้ที่มีอำนาจหรือผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็คือเสือใช่ไหมคะผู้ที่มีอำนาจด้อยกว่าหรือผู้ที่อ่อนแอกว่าก็คือเจ้ากระต่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ้าเสือเนี่ยจะโมโหจากในเนื้อเรื่องก็เลยขาดสติสุดท้ายก็เป็นยังไงคะพลาดท่าแก่เจ้ากระต่ายนะคะ ดังนั้นเราควรมีสตินะคะในการทำอะไรนะคะ จะต้องคิดให้รอบคอบก่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ การไปล้อเล่นท้าทายกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่า อาจทำให้เกิดอันตรายได้ อันนี้นะคะก็เป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะคะ จากในเนื้อเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่าเจ้ากระต่ายเนี่ยจะรอดพ้นนะคะ ไม่ได้รับอันตราย แต่ก็เป็นข้อคิดว่าเราไม่ควรจะไปล้อเล่นหรือท้าทายกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะคะ เพราะมันอาจจะไม่โชคดีทุกครั้งไปใช่ไหมคะโอเค ข้อต่อไปค่ะ เราควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนเชื่อผู้อื่น จากในเนื้อเรื่องเนี่ยเจ้าเสือใช่ไหมคะที่ไม่คิดให้รอบคอบนะคะ ไม่ว่าเจ้ากระต่ายจะหลอกล่ออย่างไร เจ้าเสือก็เชื่อหมดเลยนะคะ ก็ตัวเองก็ได้รับอันตรายจากการเชื่อไหมไปกินอะไรบ้างจากในเนื้อเรื่องต้องไปกินขี้ควายใช่ไหมคะข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์มีอะไรอีกโดนผึ้งต่อยใช่ไหมก็จะมีหลายอย่างที่ได้รับอันตราย เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยไม่รอบคอบนะคะ เชื่อผู้อื่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบทอาขยานกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นบทอาขยานเด็กน้อยนะคะ ซึ่งเราก็อ่านและท่องกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บทอาขยานบทเด็กน้อยนะคะ แล้วก็อีกบทหนึ่งก็คือวิชาหนาเจ้านะคะ ก็จะมีข้อคิดที่คล้ายๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อคิดจากบทอาขยานนี้มีอะไรบ้างให้เด็กๆคิดก่อนค่ะ 3 วินาทีค่ะ คิดออกแล้วใช่ไหมคะ ไปดูเฉลยกันเลย ที่คุณครูนำเสนอก็มีดังนี้เลยค่ะ เด็กๆควรเร่งขวนขวายศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้มีความรู้สำหรับการประกอบอาชีพเมื่อโตขึ้น ตรงกับที่เด็กๆคิดเลยใช่ไหมคะ หรือเราจะบอกว่าข้อคิดจากบทอาขยานนี้ก็คือ นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อคิดของบทอาขยานเด็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันต่อนะคะ ก็จะเป็นนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ อันนี้ก็อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆลองนึกดูสิคะว่า เรื่องนี้จะมีข้อคิดอะไรบ้างที่แฝงอยู่ที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เด็กๆนึกเรื่องเนื้อเรื่องก่อนนะคะ เนื้อเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรคะ การโกหกใช่ไหมคะ เด็กเลี้ยงแกะเนี่ยจะเป็นเด็กที่โกหกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า ข้อคิดมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูดใช่ไหมคะ ว่ายังไงเอ่ย เราไม่ควรพูดโกหก และไม่แต่งเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมาเพื่อหลอกแกล้งผู้อื่น เพราะหากพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่เราพูดความจริง หรือต้องการความช่วยเหลือก็จะไม่มีใครเชื่อเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อคิดเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเพลงกล่อมเด็กกาเหว่ากันนะคะ ซึ่งก็อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำเช่นเดียวกันค่ะ มีข้อคิดอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆต้องนึกย้อนเนื้อหาของเพลงก่อนนะคะ ยังจำได้ไหมคะ ว่าจะมีกาเหว่ามาไข่ทิ้งไว้ให้แม่กาฟักใช่ไหมคะ แล้วก็กาก็หลงรักดูแลลูกนกกาเหว่าเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ ไปหาอาหารมาป้อน พาไปสอนบิน พาไปกินที่แม่น้ำคงคา แล้วก็สุดท้ายเนี่ย นายพรานก็เป็นไงคะ ยิงตายใช่ไหมคะ ยิงแม่กาตายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้อคิดจากเพลงกล่อมเด็กกาเหว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ เราควรเป็นผู้มีเมตตาต่อผู้อื่นนะคะ ต่อไปค่ะ เราไม่ควรทำร้ายสัตว์นะคะ แล้วก็แม่เนี่ยมีความรักต่อลูก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์นะคะ ดังนั้นเราควรมีความรักให้กับแม่เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ จะต้องรักและเคารพ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ของเรากันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาวิเคราะห์บทละครนอกเรื่องไชยเชษฐ์กันบ้างนะคะ ว่ามีข้อคิดอะไรบ้างที่แฝงอยู่ในเรื่องนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ อันดับแรกเลยค่ะ เราควรคิดพิจารณาไตร่ตรองก่อนเชื่อสิ่งใดนะคะ ไม่ควรหูเบา จากในเนื้อเรื่องเนี่ยใครที่เป็นคนหูเบาคะ ใช่แล้วค่ะ พระไชยเชษฐ์นั่นเองใช่ไหมคะ เชื่อนางสนมทั้งหมดเลย นางสนมหลอกล่อยังไงก็เชื่อทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดว่าเราไม่ควรหูเบานะคะ ควรคิดพิจารณาก่อนว่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อใครทำผิดแล้วสำนึกผิด เราควรให้อภัยนะคะ อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนนางสุวิญชากับ ท้าวสิงหนใช่ไหมคะ ที่ให้อภัยกับ พระไชยเชษฐ์ใช่ไหมคะ ที่เขาสำนึกผิดนะคะ เราควรมีความกตัญญูต่อผู้ให้กำเนิดและมีความกล้าหาญนะคะ อันนี้เราก็หมายถึงพระนารายณ์ทิเบศนั่นเองนะคะ ที่มีความกตัญญูต่อบิดาผู้ให้กำเนิดของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความกล้าหาญด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หากเรามีข้อสงสัยในสิ่งใด ควรค้นคว้าหาคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่หลากหลายนะคะ จากในเนื้อเรื่องพระไชยเชษฐ์เนี่ย พระนารายณ์ทิเบศใช่ไหมคะ ที่เขามีข้อสงสัยในเรื่องบิดาของเขาว่าคือใคร เขาก็หาคำตอบจากแหล่งข้อมูล จากแม่ แล้วก็จากตาด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เราไม่ควรรับสิ่งของจากคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จักนะคะ จากในเนื้อเรื่องเด็กๆจะเห็นว่าพระนารายณ์ทิเบศก็จะเป็นคนที่ไม่รับของจากคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่ไม่รู้จักนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย